เฮ้ย มาแล้ว วันนี้ขอมาเก็บตกสักครึ่งชั่วโมงนะ หลายเรื่องที่อยากจะมาเล่า วันนี้มันไม่ใช่แค่มาปั่นเขมรอย่างเดียว ปั่นพวกโลกสวยด้วย ฮิฮิ โลกสวยดกธงช้างยิบผ้า เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง อาจจะประมาณนี้แหละ สวัสดีครับ หมอลำอั๋นพาม่วนนะ ไลฟ์สดเหมือนเดิม ขอเพิ่มเติมก็คือเก็บตกข่าวที่ยังไม่ได้เล่า ใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ วันนี้ผมจะไม่อ้อมค้อม ผมก็จะเล่าเรื่องที่เตรียมเอาไว้แล้วล่ะ คือไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงดีนะ แต่ขอให้ทุกท่านเข้ามาดูกันก่อน อ่านแชททักทายกันก่อนที่จะนอนเนาะ จบประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแฟนตัวยงทุกท่าน สวัสดีพี่สุพัฒน์นะครับ ตอนค่ำในวันนี้ เลิกงานเสร็จผมก็มาไลฟ์สดนี่แหละ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนดูมันน้อยลงน้อยลง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ สงสัยว่าต้องให้คนติดตามถึงแสนคนมันถึงจะ มีคนดูเยอะๆ หรือว่าระบบมันไม่นำส่งก็ไม่ทราบ กลุ่มเป้าหมายเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า ต้องตั้งค่าแบบไหนมันถึงจะมีคนดูเยอะ อ่ะ วันนี้เราก็มาเล่าหลายเรื่องกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปเก็บตกตอนท้ายนะ คือทุกท่านก็น่าจะรู้ดีว่าวันนี้ แน่นอนว่าทหารไทยนะครับ กองทัพไทยนะ อยู่แถววันพื้นที่ธรรมดาใช่ไหม เนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องที่ผมจะเล่าก็คือแน่นอนว่า วันนี้นะครับ กรมการทหารช่างทหารบกนะครับ เขามีหน่วยรบนะ ก็มีการนั่นเข้าพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว เคลียร์พื้นที่ ปรับพื้นที่หน้าแนวหลัง เคลียร์ลูกสวาย แน่นอนว่าเมื่อเคลียร์ลูกสวายในบ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว บ้านคลองแผงเนี่ยได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อากาศร้อนแค่ไหน ทหารไทยก็ไม่สนใจ นะ มันไม่เท่าไหร่หรอก ทอทหารอดทนครับ แต่ไม่เหมือนกับไอ้พวกโลกสวยพวกเฮ่ทั้งหลายเนี่ย ที่มันชอบอัน มาเก่งแต่กับคนไทยด่าแต่คนไทยพอโดนด่าคืน <laughs> ดิ้นกวยตั้งเหมือนเหยียบไฟเลยอ่ะ ร้อนจะเป็นจะตายใช่ไหมล่ะ ก็นั่นแหละพวกโลกสวยไง หัวใจเขมรยอมรับความจริงไม่ได้ โถไอ้พวกนี้ อีตอแหลชัดๆ <laughs> จริงไหม พวกมึงเนี่ยมันตอแหล อ้างว่าตัวเองอยากจะเรียกร้องสิทธิ แต่สุดท้ายมึงไม่ได้เรียกร้องสิทธิให้กับคนไทย ดันเสือกไปเรียกร้องสิทธิกับไอ้พวกต่างด้าวกับเขมรจนมันยิงบั้งไฟมาใส่คนไทย หายเงียบไปเลยไม่ได้ช่วยอะไรสักบาทจริงไหม แต่พอคนไทยอยากจะเล่นกับเขมรคืน แหม รับเงินเขามาแล้วก็ มาด่าคนไทยเก่งกับคนไทยกูจะบอกให้พวกมึงฟังนะกูก็ไม่แปลกใจว่าพวกมึงน่ะ อยู่จนเลียไข่หมาไม่ถึงได้ยังไง วันนี้กูก็อยากจะเจอกับไอ้พวกโลกสวยที่มันมาด่ากูเนี่ย กูถามเหตุผล สุดท้ายมึงก็ตอบไม่ได้แถไปเรื่อย ก็อย่างที่พูดนั่นแหละไอ้พวกโลกสวยพวกอันธพาลพวกเนี้ย มันก็เป็นแค่นักเลงกระจอกกระจอกเก่งในโซเชียลมึงอย่าลืมนะ ทุกวันนี้โซเชียลมันเร็วกว่าบั้งไฟ สี่จี ห้าจี เร็วกว่าบั้งไฟ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรอีก ใครพูดผิดหู นะด่าคนมั่วซั่วมึงระวังพรบคอมนะ มาตราสามสองหกยกเว้นด่าเขมรไม่เป็นไรเพราะว่าเขมรเนี่ยถ้ามันอยากจะมา ฟ้องเอาเรื่องคนไทยก็มันต้องข้ามข้ามมาฝั่งไทยมาเอาเรื่องเอาเรื่องคนไทยให้ได้แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะกลับไปครบสามสิบสองหรือเปล่า เดี๋ยวโทรหาอันโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลเจมบางเคลี ตอนนี้มึงอยู่กับใคร อ๋ออยู่กับไอ้แซมดีหนึ่ง อยู่กับไอ้ยากุซ่าหรือไอ้ถั่วเขียวด้วยใช่ไหม มาด้วยกันเป็นแก๊งเลยนะพวกมึงเนี่ย เออหูอยู่ พวกมึงเนี่ยแดกเหล้าขาวสี่สิบดีกรีแล้วปากหมามาด่ากูใช่ไหม ถามหน่อย มึงด่ากูแล้วมันสนุกเหรอ อ๋อสนุกแล้วสุดท้ายเป็นยังไง พอมึงปากแซบเสร็จปุ๊บโดนเขากระทืบมันก็สมควรแล้วล่ะ ตอนนี้กูกำลังไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งมาเสือกกวนกูนะถ้าอยากจะมากวนตีนกูก็ ไปคุยกับเนี่ย ตอนที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่นะโอเค เว้าไทยบซัดเด้อ มึงจะมาด่าพ่อกูเป็นรปภมึงก็ด่าไปแต่ที่แน่ๆพ่อกูไม่เคยเป็น พ่อกูเป็นแต่ทหารกับทำงานต่างประเทศนะ ส่วนที่พวกมึงมาด่ากูน่ะ นะ มึงหาเงินซื้อข้าวแดกให้มันได้ก่อนกูไม่ได้เคยไปขอข้าวพ่อแม่มึงแดกก็แล้วกัน หน้าแหกแต่หมอไม่รับเย็บละสิ กูกำลังปั่นเขมรเสือกมาด่ากูซะงั้นสงสัยว่ามึงหัวใจเขมรแน่ๆ <laughs> ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ มึงกับเขมรเนี่ยเคมีมันเข้ากันเลยนะจีมบางเครี นะมึงอย่าเสือกไปตั้งชื่อนะเสียคน เสียอันเสียชื่อคนบางแคหมดนะ ถ้ามึงอยากจะตั้งชื่อเนี่ยมึงก็ไปตั้งว่าฮามอยเรื่องหรือว่าทรงผมปิดกีหมายังดีสักกว่าโอเคบ๊ายบาย ปิด นะประมาณนี้แหละ แล้วแน่นอนช่วงนี้เขมรก็ไฟไหม้อยู่ตลอดเวลา ชอบเผาป่าดีนักลามเข้าบ้านของโคตรพ่อโคตรแม่มึงเลย แล้วแน่นอนว่าอยู่ที่กลางกรุงพนมเปญเนี่ยเขมรก็พากัน เต้นสนุกสนานเลยทั้งผู้ชายผู้หญิง ใส่สายเดี่ยวเต้นพอเต้นเสร็จทางขาแจกกีให้เขาซี่อีกอยู่ที่จังหวัดพระศรีหนุ นะ ผับเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าแน่นยังไม่พอเนี่ยสวัสดีพี่สาวิตรีครับ ผับคนเขมรแน่นยังไม่พอนะ แจกเอดกันทั่วหน้าเลยทั้งซิฟิลิสอีก นะเขาเรียกว่าตอกไม่เลิกซี่ไม่เคยเลือกหน้าสักทีอ่ะจริงไหม ก็มาปั่นเขมรไป ผมก็เคยบอกแล้วว่าสักวันหนึ่งกูก็ต้องเลิกไลฟ์สดแล้วตั้งใจทำงานดีกว่ากูเสียเวลากับชีวิตไปเยอะแล้ว ถ้ามีคนดูถึงแสนคนเนี่ยแล้วแต่จะเป็นจะจะเป็นอะไรก็ช่างแหละอืม ผมมาคนที่สองหรือเปล่าอืมใช่ตามนั่นแหละครับ หลายคนก็พากันนอนหลับแล้ว แล้วผมจะบอกให้ฟังว่า พูดถึงเรื่องนาฬิกาของอันไอ้วุ้นเส้นกับไอ้มายองเนสเนี่ย ไอ้พวกทหารเขมรมันสวมใส่ใส่แล้วมันอุ่นใจหรือเหมือนกับใกล้ชิดผู้นำเนี่ยหวัดดีพี่ฮังฮิมครับ คือประวัตินาฬิกาของเขมรเนี่ย มันไม่มีเขียนไว้แน่ชัดนะ มันน่าจะถูกผลิตและแจกจ่ายตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม นี่แหละ หรือก่อนที่ไอ้มายองเนสเนี่ยจะเป็นนายกแทนไอ้วุ้นเส้น หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเป็นรูปไอ้วุ้นเส้นกับไอ้มายองเนสวัทยาหัดคู่กัน นะ คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นการสื่อให้เห็นว่า ถ้าเกิดว่ามีภาพของไอ้ไอ้ฮุนเซนกับไอ้มายองเนสเนี่ย เป็นผู้นำ นะพวกเขมรจะต้องกลัวแล้วก็เป็นการปลุกใจว่าเปรียบเหมือนว่ากูอยู่กับมึงนะกูจะไม่ทิ้งมึงไปไหนแต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นแค่รูปภาพเฉยๆไอ้วุ้นเส้นมันก็ นั่งแดกกาแฟหรูอยู่ในคฤหาสน์หลังละพันล้านไงปล่อยให้พวกมึงไปเน่าตายอยู่ที่ป่าหรือไม่ก็ไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ตามธรรมชาติจริงไหมสวัสดีน้องแฟนต้าครับ คือพูดง่ายๆว่า ไม่ใช่แค่นาฬิกาอย่างเดียวนะท่านผู้ชม ขวดน้ำกระติกน้ำยังมีหน้าของไอ้วุ้นเส้นกับอีบุญลานีด้วยจริงไหมล่ะ แล้วแน่นอนว่า ฝั่งฝั่งเขมรก็อยากเผือกรู้เผือกเห็นจากฝั่งไทยใช่ไหม เอาโดรนบินตรวจการมาดูความเคลื่อนไหวของฝั่งเสียมหรือไทยนี่แหละ ในการที่ฝั่งไทยวางตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมเพื่อจะได้จบปัญหา สุดท้ายเขมรก็ได้แค่ส่องทำอะไรไม่ได้อะจริงไหม พอบุกเข้ามาก็มีปัญหา แล้ววันนี้เขมรเนี่ย มีการออกข่าวอย่างใหญ่โตนะบอกว่ากัมพูชากวาดล้างสแกมเมอร์สีเทาดำเดือนเดียวหายไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน นะ คือพูดง่ายๆว่าการที่เขมรเนี่ยมันมากวาดล้างเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกครับหนึ่งจีนมันกดดัน สอง ไทยก็กดดันมันเช่นกัน สามเกาหลีญี่ปุ่นอินโดสิงคโปร์เวียดนามเขาก็เล่นคืนเจ็บแสบ แน่นอนว่าเดือนเดียวเนี่ย ไอ้พวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นแสนกว่าคนน่ะ อย่างที่ผมตั้งชื่อไลฟ์สดว่าเหมนกวาดทุนเทาเป็นแสนเลยเหรอ คือพูดง่ายๆว่า มันไม่ใช่แค่หายไปจากเขมรเนี่ยกว่าแสนคนนะมันไม่ใช่ข่าวลือแต่มันเป็นความจริง มันไม่ใช่โพสต์ในโซเชียลอย่างเดียวแต่เป็นตัวเลขทางการของรัฐบาลเขมรเอง คำถามอย่างเดียวก็คือถ้ามันจริงจังที่จะปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ย เดือนเดียวแสนกว่าคนเนี่ย ถามหน่อยว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย นะมึงไปมึงไปมุดกีหมาอะไรอยู่อะจริงไหม สวัสดีพี่ ววลาอะไรเนี่ย วลาครับสวัสดีพี่วลาครับอืมจริงไหม ตั้งแต่ระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเนี่ยบุกตรวจค้นหนึ่งร้อยเก้าสิบจุดปิดคาสิโนเนี่ยสี่สิบสี่ที่ ควบคุมผู้ต้องหา สองพันห้าร้อย กว่าคน ชาวต่างชาติออกจากประเทศเนี่ย หนึ่งแสน กว่าคนใช่ไหมล่ะ คือพูดง่ายๆว่า นะ ลองย้อนกลับไปแปดเดือนก่อนหน้านะประมาณกลางปีสองห้าหกแปดนะมันมีคดีใหญ่สามสิบเจ็ดคดีเนี่ยผู้ต้องหาโดนลงโทษหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกว่าคนเนรเทศชาวต่างชาติกว่า เก้าพันสามร้อย คนเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าภายใต้รัฐบาลชุดเดิมอำนาจชุดเดิมเครือข่ายเดิมๆแล้วหนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นคนเนี่ยมันมาจากไหน คือพูดง่ายๆว่า เนี่ยทางสหรัฐเนี่ยชื่นชมว่าเขมรปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจังใช่ไหมล่ะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็นการขับไล่พวกทุนเทาทุนดำที่มันหมดหมดประโยชน์ต่อตระกูลฮุนเนี่ยออกไปหรือไม่ก็ย้ายสำนักงานไปอยู่ที่อื่นไงจริงไหมพี่ไม่ตัดผมเหรอผมตัดไปเมื่อกี้พี่สาวิตรี นะ คือพูดง่ายๆว่ามันก็ ปราบปรามไปอย่างนั้นแหละ ถ้าเกิดว่า มันปราบสแกมเมอร์เป็นแสนคนเนี่ย แล้วทำไมอ่ะพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันยังโทรมาหากูได้ทุกวันอ่ะจริงไหม มึงปราบได้กี่คน มันไม่ใช่แค่ถามแบบนี้นะ แต่แต่ต้นเหตุจริงๆมันคือ ใครมันไปเปิดพื้นที่คาสิโนสแกมกับค้ามนุษย์ล่ะที่มันเติบโตได้ถึงขนาดนี้ถ้าไม่ใช่ตระกูลไอ้วุ้นเส้นล่ะจริงไหม มันเป็นจุดเริ่มต้นในการปราบปรามหรือแค่ย้ายบ้านไปที่อื่นจริงไหม คือสรุปง่ายๆว่าการกวาดล้างสแกมเมอร์ทุนเทา เร็วและแรงจริงเนี่ย ตัวเลขหนึ่งแสนกว่าคนเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนว่าความเด็ดขาดของรัฐรัฐบาลเขมรนะแต่มันสะท้อนว่า มึงซุกไว้เนี่ย หลายปีมาเนี่ยมึงทำอะไรอยู่ หลายปีที่ผ่านมาน่ะมึงซุกอะไรมึงสะสมเอาไว้ ไว้โอ้ย กูยิ่งพูดไม่ชัดนะเว้ยกูอ่านตามข่าวเนี่ยมันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวต้องขอโทษนะครับ คือที่การที่รัฐบาลเขมรเนี่ย นะ อะไรของมึงอีกกูเป็นพ่อมึงไงลาวา นะมึงก็อีกตัวหนึ่งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ตอนนี้กูได้ที่อยู่มึงแล้ว มึงไม่ต้องห่วงหรอกกูได้มาแล้วเนี่ยกูแกะรอย ไอ พี address กูเจอเป๊ะเลย ไอ พี address ก็อยู่ใกล้ใกล้กูซะด้วยไม่ยากหรอกเนี่ยกูจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหามึงตอนนี้แหละ อืม มึงจะขอทานไปถึงไหนอ้าวก็เรื่องของกูดิไม่ได้ขอข้าวพ่อมึงแดกไม่ได้อยู่บ้านพ่อแม่มึงไงจริงไหม มึงก็ไม่ได้ด่ากูฟรีๆหรอก ก็แค่มากวนตีนไปอย่างนั้น ไอการที่กัมพูชาเนี่ยมันออกข่าวว่ากวาดล้างสแกมเมอร์เดือนเดียว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนเนี่ย คือมันสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันซุกอยู่ใต้พรม นะ แล้วกูถามมึงหน่อยว่ามึงไม่รู้จริงๆเหรอหรือว่า มึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หรือว่ามันขัดผลประโยชน์มึงหรือเปล่าหรือว่ามึงได้เงินพวกมันมาแล้วมึงก็ ขับไล่ตีนแดกมันหนีอ่ะจริงไหมล่ะ เออ จริงไหมล่ะ แล้วแน่นอนบางตัวมันก็มาดิ้นอย่างเช่นไอ้ลาวาเนี่ยไม่ได้หลับได้นอน มันก็มาด่ากู <laughs> ชอบในความโง่ของมันนะอืม แต่ที่แน่ๆก็คือมึงจะด่ากูเป็นขอทานก็ช่างหรอกกูไม่ได้สนใจกูไม่ได้ไปขอข้าวพ่อแม่มึงแดกนะ กูไม่ได้ขอข้าวพ่อแม่มึงกินก็แล้วกัน ไม่ได้ไปอยู่บ้านมึงให้ติดเสนียดหรอกจริงไหม อืม แล้วเรื่องต่อมาเนี่ยอย่างที่ผมพูดนั่นแหละเขมรก็ ไม่มีอะไรมาทำวันนี้พี่หมอครับจริงไหม อย่างน้อยก็ มันอยากจะมาด่าผมสุดท้ายมันก็ ด่าตัวเองซะงั้นใส่รูปอีโมจิ ถ้ากูบล็อกไปโอ้โหกูคงคิดถึงมาตั้งนาน จริงไหม นี่ไง ขนาดไอ้ลาวามันยอมรับความจริงเลยว่าตัวมันตัวพ่อแม่มันขายข้าวแกงกะหรี่เห็นไหมล่ะ ด่าคนอื่นสุดท้ายมันด่าตัวเองเฉยไง จริงไหมกูจะบอกให้ฟังนะลาวา ถ้ามึงเก่งจริงมึงไม่ต้องด่าหรอก มึงมาตีปากกูเลยก็ได้ แต่ที่แน่ๆมึงจะกลับไปครบสามสิบสองหรือเปล่าอันนี้กูก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้ด้วย กูไม่เคยไปด่าพ่อแม่มึงไม่เคยไปขอข้าวบ้านพ่อบ้านแม่มึงกิน สุดท้ายมึงก็ดันมาด่ากู ถามหน่อยด่านี่มันได้อะไรถามหน่อยลาวา ด่ากูว่าไอ้ควายด่าลูกกะลี ด่าว่ากูเป็นเฮ่เป็นหมา กูถามมึงหน่อยมึงได้ประโยชน์อะไรจากช่องเนี้ย มึงไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนอกจากได้แต่ด่ากูเท่านั้น นะ คือพูดง่ายๆว่าด่ากูแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกกูจากโลกนี้ไปก็ยังมีคนแบบกูนะมีตั้งเยอะผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดเหมือนต้นกล้าเป็นต้นไม้อ่ะจริงไหม มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับท่านผู้ชม นะ ถ้าอยากจะเป็นหัวใจเขมรก็เรื่องของมึงมึงอยากจะด่ากูว่าเป็นลูกกะหรี่เป็น ควาย ด่ากูอย่างนั้นด่ากูอย่างนี้ไอ้เจมบางแคเลก็ด่ากูนะมีคนชอบกับมีคนเกลียดนะมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วก็เหมือนกับทำธุรกิจนั่นแหละมีกำไรกับขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดา กำไรขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับท่านผู้ชม มันไม่สามารถที่จะ หนักไปทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้นะ นั่นแหละ ถ้ากูบล็อกไปก็ตามนั้น นะ มันก็ยังสมัครกันช่องใหม่มาด่ากูอยู่เหมือนเดิมอ่ะจริงไหม <laughs> ไหนๆก็เล่าเรื่องเขมรจบแล้วก็เล่าต่อไปอีกคือแน่นอนตอนนี้ อำนาจต่างๆเนี่ยอย่างเช่นไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันส่งกันผ่านต่อไปยังไอ้มายองเนสส่วนเตียบันสังวานหินกิ้งก็ส่งต่อผ่านไปยัง ไอเตียซีฮา แล้วแน่นอนว่ามันก็แย่งชิงอำนาจแบบลับๆจริงไหม เอองั้นเอาไปสมัครใหม่ก็แล้วกันนะ ปึ๊บ ตู้มเรียบร้อยเดี๋ยวถ้าไอเจมบางเคเลมาเดี๋ยวกูจะบล็อกมันให้ฟังเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็แค่มาป่วนช่องให้คนรำคาญแค่ผมไม่อ่านก็จบเนาะ แต่ดูแล้วมันเสนียดตาก็เลยไม่ชอบจบ เดี๋ยวมันก็จะไปบอกว่าช่องเนี้ยไม่ให้ติชมนะไม่ให้ติชมไม่ให้อันวิพากษ์วิจารณ์กูจะบอกให้ฟังถ้ามึงไม่เสือกไปด่าคนอื่นกวนตีนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกจริงไหม อย่างจริงก็แค่ไอ้พวกเด็กวัยรุ่นนั่น ทรงผมปีกกี้หมาเฉยๆแต่ความเป็นจริงแล้วมัน เจอ เอฟ สิบหก กับกีเพนมาย้อนใครก็วิ่งหนีก่อนใครเลย อ้างว่าตัวเองป่วยเจาะน้ำเกลือเข้าแขน <laughs> จริงไหมล่ะครับ ก็เพราะทำตัวแบบนี้ไง สุดท้ายมันก็มาเก่งแต่ปากจริงไหมล่ะ ผมเองเนี่ยก็หาเช้ากินค่ำเลิกงานดึก นะ ไม่รู้ว่าจะจะทำงานได้นานสักเท่าไหร่ นะ ผ่านไม่ผ่านกูก็ไม่รู้แหละผ่านโปรไม่ผ่านโปรกูก็ไม่รู้อืม สุดท้ายกูก็ ตกงานเหมือนเดิมอ่ะจริงไหม ก็ทำให้มันดีที่สุดละ ไปสมัครมาใหม่นะไอลาวา มึงไม่ต้องฟังกัน มึงไม่ต้องฟังแขกรับเชิญวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันวันพรุ่งนี้นัดกับแขกรับเชิญก็คือพี่ณรงค์ศักดิ์นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์มาฟังได้เลยประมาณสามทุ่มนี่แหละ อ่ะเล่ากันต่อ ช่วงนี้ก็ไปดูบักบอยเขมรก็ไปเอาคลิปคนนั้นคนนี้มาแขวนแล้วก็เอามาด่าสุดท้ายมันก็โชว์โง่เหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะเอาแก่นสารจากไหนพวกเขมรมาเล่าแต่ที่แน่ๆก็คือ ทุกอย่างทั้งสิ้นทั้งปวงที่เขมรมันเอามาเอามาขู่คนไทยเนี่ย มันก็เป็นแค่การแสดงการละครเท่านั้นแต่ความเป็นจริงมันไม่กล้ามาเปิดกับไทยหรอกลองมาเปิดกับไทยดูสิ พนมเปญได้หายไปทั้งแผ่นดินน่ะ ถ้าคิดอยากจะไปฟ้องพ่อฝรั่งเศสก็เสียใจนะ ไปขอพ่อฝรั่งเศสฝรั่งเศสไม่ว่าง ไปขอจีนจีนเขาก็ ไล่ให้ไปปราบสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ ไปขอให้สหรัฐช่วยสหรัฐเขาก็ไม่ช่วยเพราะว่าเขายึดเงินห้าแสนล้านเรียบร้อยแล้วของเขมรอ่ะ นะ อ่านั่นแหละพี่หมอก ไอเจมบางแครีมาด้วยดิมีโปรโมชั่นแบรนด์คู่นั่นแหละ เอาให้มันไม่ต้องมาเลย ผมจะบอกให้ฟังนะไม่มีไอ้พวกโลกสวยมาป่วนช่องเนี่ยช่องของผมก็มีคนดูเยอะอยู่แล้ว จริงไหมล่ะแต่ที่คนดูมันน้อยไม่น่ามันน่าจะเป็นที่ระบบหรือเปล่า ขี้เกียจดูไลฟ์สดแล้วก็ไม่ทราบสักวันหนึ่งผมก็อาจจะไปไลฟ์สดเล่นเกมก็ได้จริงไหมแต่ไม่รู้ว่าจะเอาเกมอะไรมาเล่น เนี่ยสี่ทุ่มกว่าแล้ว โอ้วันนี้คนดูเยอะนะลองลองดูนะถ้าเกิดว่าผมไลฟ์สดธรรมดาเนี่ยพูดคุยกับท่านผู้ชมปกติเนี่ยคนดูจะน้อยแต่ถ้าเล่าเรื่องการการเมืองหรือข้างบ้านอย่างเขมรนะคนดูนะ เมียนเมียงปะสวายดูนะมันไม่ใช่เรื่องเก่าๆหรอกครับ แต่เป็นการทบทวนแล้วก็เอาเรื่องใหม่มาผสมกันเป็นการเพิ่มมูลค่า เขาเรียกว่าเพิ่มคุณค่าให้กับคลิปไม่ได้ผิดกฎอะไรเราเอาความจริงมาเล่าแต่พวกนี้มันรับความจริงไม่ได้ อืม จริงไหมล่ะครับ อย่าลืมโดเนทก็เข้ามาเยอะนะ สงสัยว่ามันไหวตัวทันหรือเปล่ามันก็เลยไปด่าคนอื่น เจอหลายคนแล้วเนี่ยมันมาด่า ด่ามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก ต่อให้ผมจากโลกนี้ไปแล้ว มันก็ยังมีคนแบบผม คนประเภทนี้ มาทำหน้าที่แทนผมก็ได้ พี่หมอก พี่ปอ น้องแฟนต้า พี่สยาม พี่ต้นส้ม นะ ป้าหนุ่ยทีวี พี่หลวงมาไกลก็ทำแทนผมได้ ไม่ได้มีปัญหา แม่สีชาแนลก็ด้วย เออ อาจจะมาทำแทนผมก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้สนใจอยากจะแข่งกับใครหรอก นะ ผมมีคนติดตาม ห้าหมื่น คนได้ก็เพราะพ่อแม่พี่สาวครอบครัวของผมสนับสนุนญาติพี่น้องด้วย รวมถึงท่านผู้ชมมาติดตามผมด้วยนี่แหละ สวัสดีพี่สอนรามครับ แต่ก่อนคนดูผมเนี่ย โอ้โห หลักหมื่นเลยนะ ตอนนี้มันเหลือแค่หลักพันแล้วยอด ยอดคนดูเนี่ย ยอดคนดูเนี่ย ถ้ายอดดูไลฟ์สดเนี่ยคนดูก็สี่สิบห้าสิบเป็นร้อยก็มี สองร้อยสามร้อยไง ผมไม่รู้ว่าระบบมันเป็นอะไรนะ แต่ที่แน่ๆมันแล้วแต่อยากจะปรับแต่งก็เชิญเลย ก็ไปแก้ไขทีหลังไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงให้คนดูเยอะๆ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน หลายช่องเนี่ยที่เขามาทำคลิปว่าต้องปรับอย่างนั้นต้องปรับอย่างนี้ คือแน่นอนว่าของผมเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่ไง ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไร และมันก็ไม่มีเวลามาทำคลิปด้วย ที่จริงมันมีเวลาอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องไหนมาเล่า แล้วมันมีโทรศัพท์เครื่องเดียว ถ้าผมมีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเอามาอ่านแล้วผมก็เล่าเลยว่าอ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เอามาวิเคราะห์ให้ฟัง ถ้ามีคนดูก็ดูไป ถ้าไม่มีก็ตามนั่นแหละ ลองไลฟ์ลองไม่ไลฟ์สดสักสองสามวันดูสิมันเป็นยังไง ผมนอนที่บ้านทั้งวันก็ได้ไม่ได้มีปัญหา อ่ะมีใครอยากจะถามอะไรอีกไหม แล้วเรื่องข้อมูลเชิงลึกเนี่ย ตอนเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีอันฝ่ายค้านของเขมรตัวหนึ่งอะ ทีมงานของไอ้สมรังสี มันชื่อว่าไอชิน ไอชินเนี่ยมันเป็นฝ่ายค้านของเขมร มันเนี่ยออกมาโจมตีรัฐบาลไอ้วุ้นเส้นกับไอ้มายองเนส ที่จริงตัวมันน่ะอยู่ญี่ปุ่นนะ อยู่ญี่ปุ่น อย่างดีเลย เออแค่ดูข่าวผ่านๆผมก็พูดได้แบบไม่ต้องอ่านบทใช่ไหมล่ะ คือแน่นอนว่ามันต้องการอยากจะล้มอำนาจไอ้วุ้นเส้นปั่นข่าวนะ อยากจะดึงไทยไปศาลโลก ไอ ซี เจ ศาล ไอ ซี ซี ระหว่างประเทศ แถมมันยังเขียนด้วยมือเลยนะ เครื่องปริ้นมึงหายไปไหน คอมพิวเตอร์อยู่ที่ไหนล่ะ อืม กินเยอะไปหน่อยขอโทษนะครับ จะไปส่งฟ้องอัน ไอ ซี เจ กับฟ้อง ไอ ซี ซี เนี่ยถามหน่อยว่ามึงมีเงินเยอะขนาดไหนที่จะไปฟ้องอ่ะและมึงและมึงเป็นตัวแทนอ่ะรัฐบาลเขมรหรือเปล่าไอ้ไอ้โสมรังสีเนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะจริงไหมไปฟ้องพ่อมึงฝรั่งเศสไปฟ้องที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์น่ะ หนึ่งร้อยสิบแปดประเทศไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกศาลโจรศาลเถื่อนหรอกขนาดสหรัฐกับจีนเขายังด่าแบบจนศาลโลก ไอ ซี เจ เสียหมาไปเลยอ่ะจริงไหมศาลโจรศาลหัวกลวยอ่ะจริงไหมนั่นแหละก็เหมือนกับไอ้ลาวาหกเจ็ดสามห้ามาด่าผมด่าเป็นแต่คำเดียวเนี่ยถามหน่อยว่าด่าแล้วมันได้ประโยชน์อะไรมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับด่าด่าได้ก็เพื่อความสนุกไงแต่แต่คุณอย่าลืมนะด่าเพื่อความสนุกเนี่ยคุณก็ต้องได้รับผลของกรรมตามทันนะถ้าเกิดว่าคุณไปด่าคนอื่นแล้วมันไปพาดพิงเขาเนี่ยมึงระวังเจอมสามสองหกนะเว้ยนะอันนี้ผมเล่นกับเขมรไม่ได้ไปเล่นกับคนอื่นนะเนี่ยอีกสองวันก็จะมีการเลือกตั้งอีกกับลงประชามตินะจริงไหมแล้วแต่ใครอยากจะเลือกก็เลือกครับปากกาอยู่ในมือนะจริงไหมและมันมีไอ้พวกกันมาก่อกวนทำให้บัตรเสียก็มีเยอะแยะนะมาประชาสัมพันธ์แบบผิดๆระวังด้วยคุณอยากจะเลือกใครก็เลือกนะไม่เลือกก็แล้วแต่จบนะอืมอ่ะโอเคก็ได้เวลาสมควรแล้วผมจะได้ไปนอนแล้วก็ขอขอบคุณนั่นพี่หมอกน้องแฟนต้าพี่ปอพี่สอนรามแล้วก็ทุกๆท่านนะครับอืมพี่สุพัฒน์ด้วยนะพี่สาวิตรีนะทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมกดติดตามช่องหมอลำอั๋นพาม่วนด้วยนะคือเป็นการสรุปสั้นๆเข้าใจง่ายๆเลยว่าตอนนี้เขมรเนี่ยนอกจากจะเศรษฐกิจพังแถมเจอพวกเขมรจุดไฟเผาป่าสุดท้ายลามเข้าบ้านตัวเองโดนไฟคอกตุยก็มีเขมรก็จะตายกันทั้งประเทศอยู่แล้วอดอยากกันทั่วหน้า <laughs> ก็ปล่อยมันไปอย่าเพิ่งตุยนะเว้ยรอรอพวกมึงกันเจอความบรรลัยอีกสักนิดนึงอย่าเพิ่งตุยเร็วเกินไปมันเพิ่งจะเริ่มต้นเป็นกำลังใจให้ทหารไทยและประชาชนทุกท่านนะครับอยู่รอดปลอดภัยติดตามช่องหมอลำอั๋นพาม่วนนะครับสวัสดีครับสบายดวงเมียงปะครับขอบคุณครับ